สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็จะชวนเพื่อนๆมาทำเมนูขนมหวานที่ทำมาจากอะโวคาโดกันค่ะ วันนี้เนี่ยเรามีอะโวคาโดที่เขามีความสุกมากเกินไป แล้วเขาก็จะมีความเละๆนะคะ แล้วก็ไม่ชอบรับประทานสดแบบเละๆ เพราะมันจะรู้สึกแหยะ เราก็เลยจะเอามาทำเป็นบราวนี่กันค่ะ เผื่อว่าเพื่อนๆบ้านไหนเนี่ยมีอะโวคาโดที่แหยะแล้วเนี่ยจะได้เอามาทำเป็นขนมเหมือนเราได้นะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าวัตถุดิบมีอะไรบ้างค่ะ สำหรับวัตถุดิบก็จะมีอะโวคาโดนะคะ 85 กรัม ผงโกโก้ 15 กรัมค่ะ แป้งอเนกประสงค์ 40 กรัม หรือว่าแป้งเค้กก็ได้นะคะ เนยเราใช้เป็นเนยละลายรสเค็มนะ 30 กรัม ไข่ไก่เบอร์1 1 ฟอง แล้วก็น้ำตาลทราย 40 กรัม สามารถปรับเพิ่มได้นะคะ แต่สูตรนี้หวานกำลังดีแล้วนะ มีผงฟู 1/8 ช้อนชาค่ะ แล้วก็เกลือ 1/4 ช้อนชา ที่เราใส่เกลือเพิ่มด้วยเนี่ย เพราะว่าในส่วนประกอบของเนยเราใส่นิดเดียว เพราะฉะนั้นรสเค็มมันอาจจะยังไม่นัวนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็เลยเติมเกลือเข้าไปด้วยค่ะ วัตถุดิบหลักๆมีเพียงเท่านี้เลย เมื่อเราทราบส่วนผสมแล้วเนี่ยเราก็มาเริ่มทำกันเลยนะคะ โดยเริ่มแรกนะเราก็จะเริ่มจากร่อนแป้ง ผงโกโก้ เกลือ แล้วก็ผงฟูเข้าด้วยกันนะคะ ร่อนทุกอย่างรวมกันเลย1รอบค่ะ วันนี้ตัวบราวนี่ของเราเนี่ยเราจะไม่ได้ใช้ช็อกโกแลตแท้หรือว่าพวกช็อกโกแลต compound หรือว่าช็อกโกแลตที่เป็นแบบช็อกโกแลตเหรียญช็อกโกแลตเม็ดอะไรแบบนี้ในเป็นส่วนประกอบเลยนะคะ เราจะใช้ความขมความเข้มมาจากผงโกโก้อย่างเดียวเลยนะ พอเราร่อนส่วนผสมของแป้งกับผงโกโก้พวกนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะพักไว้ก่อนต่อมาเราจะมาบดตัวอะโวคาโดกันค่ะ วิธีบดก็ง่ายมากๆเลย ยิ่งถ้าของใครเละมากๆนะ บดผ่านกระชอนแป๊บเดียวเสร็จเลย แต่ของเราวันนี้ก็มันก็มีความเละแล้วแหละ แต่ก็ยังไม่ได้เละถึงขนาดแบบมากๆขนาดนั้นนะคะ เราก็เลยจำเป็นจะต้องออกแรงนิดนึง การบดก็บดง่ายๆ บดผ่านพวกตะแกรงกระชอนตาถี่แบบนี้นะคะ บดผ่านตัวร่อนแป้งก็ได้นะ แล้วก็ถ้าหากว่าใครมีตัวปั่นอะที่ใช้เป็นแบบเครื่องปั่นมือเพื่อนๆจะใช้แบบนั้นก็ได้นะ อันนั้นสะดวกแล้วก็ละเอียดมากๆเลยนะคะ พอเราบดเสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะได้เนื้ออะโวคาโดเนียนๆแบบนี้เลยนะ เนียนมากๆเลยนะคะ บดเสร็จแล้วเราก็จะพักในส่วนของอะโวคาโดไว้ก่อนค่ะ ต่อมาเนี่ยเราจะมาตีส่วนผสมอื่นๆกัน เราจะตอกไข่ใส่ชามผสมนะคะ ไข่ที่เราจะเอามาทำขนมเนี่ยแนะนำให้เป็นไข่สดๆนะ ถ้าไข่ไม่สดเนี่ยบางทีขนมบางชนิดถ้าไข่ไม่สดก็จะทำให้เหม็นคาว แล้วก็บางตัวก็จะไม่ขึ้นฟูนะคะ เพราะฉะนั้นก็เลือกไข่ไก่ที่มันสดๆหน่อยเนาะตีไข่ให้พอแตกนะคะ แล้วจากนั้นเนี่ยเราก็จะใส่น้ำตาลทรายลงไปเลย 40 กรัม ถือว่ากำลังดีนะ ไม่ได้หวานมากเกินไป แล้วก็ไม่ได้หวานน้อยเกินไปนะคะ ถ้าหากใครรู้สึกว่าเป็นขนมที่มีความ healthy นิดนึงแล้วอยากไม่ใส่น้ำตาลได้ไหม สามารถใส่เป็นน้ำผึ้งแทนก็ได้นะคะ ก็จะมีความหอมของกลิ่นน้ำผึ้งด้วยแหละ ตีไข่กับน้ำตาลนะคะ จนกว่าไข่ของเราเนี่ยจะขึ้นฟู สังเกตได้ว่าสีของเขาเนี่ยก็จะขาวขึ้นนะคะ เป็นสีเหลืองนวลๆแบบนี้เลยนะ ก็เป็นอันว่าใช้ได้นะคะ แล้วก็วันนี้เนี่ยเราไม่ได้ใช้ตะกร้อไฟฟ้าเลยนะ เราใช้ตะกร้อมือเผื่อว่าใครไม่มีจะได้ทำตามกันได้นะ แล้วก็ตัวนี้เนี่ยไม่จำเป็นต้องใช้ตะกร้อไฟฟ้าก็ได้ แค่มีพลังมือของเราไม่เท่าไหร่ก็สามารถทำได้แล้วนะคะ พอเราตีจนไข่ขึ้นฟูเนี่ย จากนั้นเราก็จะใส่เนื้ออะโวคาโดที่เราบดเอาไว้ลงไปนะ แล้วก็คนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีเลยนะคะ เนี่ยอะโวคาโดที่เราบดจนละเอียดแล้วเขาก็จะเข้ากับส่วนผสมอื่นๆได้ง่ายมากๆเลยนะ พอเราคนจนอะโวคาโดเขากระจายเข้ากันดีกับไข่ไก่กับน้ำตาลแล้วเนี่ยนะคะ จากนั้นนะเราก็จะใส่แป้งอเนกประสงค์ ตัวผงโกโก้ ผงฟู แล้วก็เกลือที่เราร่อนเอาไว้ตอนแรกเนี่ยลงไปเลยนะคะ แล้วก็คนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดี พอเราคนจนแป้งเข้ากันเล็กน้อย เข้ากันประมาณหนึ่ง ไม่ใช่เข้ากันเล็กน้อย เข้ากันประมาณหนึ่งแล้วนะคะ เราก็จะใส่เนยที่เราละลายเอาไว้ตอนแรกลงไปนะคะ จริงๆแล้วนะเพื่อนๆ ตัวอะโวคาโดเนี่ยเขาก็จะเป็นตัวที่มีความมัน มีน้ำมันอะโวคาโดอยู่แล้วนะ เราไม่จำเป็นต้องใส่เนยก็ได้ แต่ว่าเราอยากใส่เพราะว่ากลิ่นของบราวนี่อะโวคาโดของเราเนี่ยเขาจะได้หอมมากๆนะคะ แต่อันนี้ขึ้นอยู่กับเพื่อนๆเลยนะ อยากใส่ก็ใส่ ไม่อยากใส่ก็ไม่เป็นไร เนยเนี่ยเป็นส่วนที่ไม่ได้บังคับนะคะ พอใส่เนยลงไปแล้วเราก็คนต่อให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันดีเลยนะ ให้แป้งไม่เป็นก้อนไม่เป็นเม็ดนะคะ ให้ทุกอย่างเข้ากันเป็นเนื้อเดียวกันไปเลย จากนั้นนะคะเราก็จะเลิกใช้ตัวตะกร้อมือแล้วเราจะใช้ไม้พายในการปาดขอบอ่างกัน เพราะว่าการที่เราเอาไม้พายมาปาดเช็คสุดท้ายเนี่ยเป็นการดูความละเอียดเรียบร้อยด้วยนะ เผื่อบางทีเนี่ยการที่เราใช้ตะกร้อมือคนๆๆๆเนี่ย ส่วนด้านล่างของชามผสมเนี่ยเขาอาจจะยังมีความตกตะกอนอยู่บ้าง บางทีอาจจะมีก้อนแป้งเล็กๆที่เขาไม่ได้โดนพวก ตะกร้อเนี่ยผสมตีเข้าไปนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็ต้องเอาตัวไม้พายเนี่ยมาปาดดูว่าก้นๆ หรือว่าขอบอ่างเนี่ยเขาผสมกันดีหรือเปล่านะคะ พอเรามั่นใจว่าทุกอย่างผสมเข้ากันดีแล้วเราก็นำเขาไปเทใส่พิมพ์ได้เลย ถ้าหากว่าใครมีพิมพ์สี่เหลี่ยมจะใช้เป็นพิมพ์สี่เหลี่ยมก็ได้ ก็ดีเลยแหละ เพราะว่ามันเป็นบราวนี่เนาะ แต่ว่าเราเนี่ยไม่มีพิมพ์สี่เหลี่ยมขนาดเล็ก เพราะว่าสูตรที่เราทำเนี้ยเป็นสูตรที่ค่อนข้างน้อย ไม่ได้ทำออกมากินได้ทั้งหมู่บ้านนะคะ กินได้แค่บ้านเดียวเนาะ ก็ทำออกมาได้ประมาณ 6-8 ชิ้นประมาณนี้แล้วแต่การที่เราจะตัดด้วยนะ เราก็เลยเทใส่เป็นพิมพ์ขนาด 1 ปอนด์ แล้วก็ใส่ลงไปทั้งหมด แล้วก็เคาะเคาะเขานะคะ ถ้าหากว่ารู้สึกว่าพิมพ์ 1 ปอนด์เนี่ยมันจะได้ชิ้นที่ค่อนข้างบางนะ ไม่ได้หนามาก เราก็สามารถเปลี่ยนไปใช้พิมพ์ครึ่งปอนด์ก็ได้นะคะ เทลงไปแล้วก็เคาะให้เขาเรียบเนียนไปเลยนะ แล้วจากนั้นเราก็จะโรยหน้า โรยหน้าเนี่ยก็ไม่บังคับเหมือนกัน จะโรยก็โรย ไม่โรยก็ไม่เป็นไร ตัวบราวนี่อะโวคาโดเนี่ยเขาจะเข้ากันได้ดีกับพวกถั่วมากๆเลยนะ จริงๆอะโวคาโดเขาก็เข้ากันดีกับถั่วอยู่แล้วเนาะ เราก็จะโรยเป็น แอลมอนด์ทั้งป่นทั้งเป็นแบบเม็ด แล้วก็โรยช็อกโกแลตชิพลงไปด้วยนะคะ แล้วเราก็จะนำเข้าอบค่ะ อบด้วยอุณหภูมิ 175 องศานะคะ เราใช้เวลาทั้งหมด 15 นาที เราไม่ได้อบนาน เพราะว่าตัวบราวนี่ของเราเนี่ยเป็นเนื้อที่ค่อนข้างบาง แล้วเราก็ไม่ได้อยากได้เนื้อที่มันแห้งเกินไป เราต้องการความฉ่ำนะคะ ก็อบจนครบเวลาแล้วเราก็นำออกมา แล้วก็เอาไปแช่ตู้เย็นไว้ก่อนก็ได้เพื่อให้เขาเซตตัวดีนะคะ หรือว่าใครจะเอามาตัดตอนที่เขาอุ่นดีแล้วก็จะเสิร์ฟก็ได้ แต่ว่าเราเนี่ยเอาไปแช่ตู้เย็นไว้สักแป๊บหนึ่งก่อนนะคะ แล้วค่อยเอามาตัด แล้วชอบบราวนี่ที่มีความฉ่ำแล้วก็มีความหนึบอะเนาะ ก็พอเราเอาออกมาตัดแบ่งเป็นชิ้นๆแล้วก็จะได้หน้าตาแบบนี้ เดี๋ยวเราจะให้ดูเนื้อข้างในว่ามันฉ่ำแค่ไหนนะคะ ยิ่งมีตัวเนื้ออะโวคาโดบดเข้าไปด้วยข้างในแล้วเนี่ยเขาก็จะมีความฉ่ำมากๆแล้วก็ละมุนมากๆเลยนะ อร่อยค่ะเพื่อนๆอยากให้เพื่อนๆได้ลองทำดูเดี๋ยวเราจะทิ้งสูตรเอาไว้ด้านล่างคลิปนี้เผื่อใครอยากทำจะได้ทำตามกันได้นะคะแล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้กันนะถ้าหากว่าเพื่อนๆชอบเนี่ยนะคะก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะจะได้ไม่พลาดเวลาที่สวนครัวลงคลิปทำอาหารใหม่ๆนะคะซึ่งเราจะลงทุกๆวันเลยนะเวลา 1 ทุ่มนะคะก็อยากให้เพื่อนๆคอยติดตามกันเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะคะก็สำหรับวันนี้สวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้วนะพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ